โคตรหวานอะอร่อยมากเลยครับทุกคน
というか、他の
ยังไม่ได้กินข้าวทำใช้เวลาบางคนอะ
親愛なる七し
บางคนก็ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหม อืม
パーティー車両ですが、親愛なる七し人様、もう一つを。
หวานเนาะอร่อย โมจินุ่มด้วย ละมุนอะแบบ ไส้แบบครีมมี่ครีมมี่เลยอะแบบออก
バーテンダーロボットとして
อืม อืม
適度に存在感が欠けるようデザイン。では、改めて自己紹介をさせていただいても。私は、おや。ですが、一つだけもお二方があちこちを探すは。
อืม อะไรครับกินแล้ว <laughs> ให้เหรอกินแล้วเหรอ ไม่เป็นไรนะครับใครที่กินแล้วก็โชคดีไปนะครับส่วนใครที่ยังไม่กินก็
あなたにカクテルドリンクを提供することを禁じられて。
ก็ตามทำใจซะนะครับเพราะว่าคุณจะกำลังจะดูผมกินนะครับ
バレなければ大丈夫だと思いますが。
แต่ก็ไม่แน่คนกินแล้วก็กินคาวถือว่ายังไม่ได้กินหวานเลยนี่ใช่ปะ เนี่ยโมจิเนี่ยแป้งนุ่มๆเลย เนี่ยข้างบนโมจิแบบว่ามีแบบ ถั่ว ไม่ใช่ว่าถั่วเนี่ยเขาเรียกว่านะอัลมอนด์ใช่อัลมอนด์อัลมอนด์อัลมอนด์ อืม
あ。うん。よし。
อืม
うん。
โมจิอะไรคะ
よし。
อืม ดูนะฮะ โมจิลาวาไข่เค็มครับผมแต่ว่าหวานนะ ไม่เห็นเค็มเลยอ่ะไม่เห็นจะเป็นไข่เค็มเลยอ่ะ แต่มันก็ไม่รู้อ่ะ จริงเหมือนเขาปรับสูตรอะค่ะเมื่อก่อนอร่อยกว่านี้อืม เดี๋ยวนี้มันแค่ไม่มีรสไม่มีคำว่าไข่เค็มเลยอะ น่าจะเป็นคำว่า texture เนี่ย texture มันข้างในอะมัน มันออกเหมือนไข่ต้มเลยแฮะ <laughs> texture เหมือนไข่ต้มเลยข้างในอะ เนี่ยดูจากข้างนอกอะไรเงี้ย อันนี้น่าเป็นของตกแต่งนะผมว่า ผมจะไม่ซื้อผมจะซื้อแค่ประมาณนี้ ซื้ออันนี้ถึงอันนี้นะครับ ถึงอันนี้ดีกว่าประมาณนี้ที่เหลือผมก็จะไม่ซื้อนะ เพราะผมรู้เลยว่ามันเป็นของตกแต่งทั้งหมดเลยอันเนี้ย
の命は
เนี่ยสี่อันเนี้ยของตกแต่งหมดเลย
まるで夢のようじゃ。
มันก็คงจะเหมือนนะนี่ครับช็อกโกแลตดูไบหรือเปล่าที่ต้องปรับสูตรอะไรเงี้ย ให้เข้ากับลูกค้าของเขา ผมเป็นคนชอบกินของหวานก่อนของคาวนะผมบอกไว้ก่อน แต่บางทีก็กินของคาวก่อนครับแล้วค่อยกินของหวานแต่ส่วนตัวผมชอบกินของหวานมากกว่า ตอนที่ผมเรียนอยู่มหาลัยอ่ะ คือเพื่อนยังบอกนะคือแบบ
共鳴。
มันมีแต่คนกินของคาวก่อนแล้วแล้วค่อยของหวานไอ้นี่มันกินของหวานก่อนของคาว ผมแบบเออก็ชอบอ่ะ <laughs> อยากไปอร่อยคือไข่มากๆใช่หรอ อย่างนี้น่าลอง คือผมเป็นร้อนในยังไงเข้าใจไหมผมเป็น
ちょっと痛いわね。
แบบ ร้อนในเบ้อเร่อ
おやすみ。生産しましょう。あ、長期間見据えるのが成功の秘訣。
マイナスだ。
ほんの気持ちよ。気にしないで。失ってしまう。星々の反響。行って、カブ。
答えてみろ。
おやすみ。
Hands up, embrace who you wanna be. We're reaching heights unseen. Whoa, whoa. Feel the fire deep within. You're the key to where my trust begins. Join my dream, it's just the right time. Whoa, whoa. Leave it all behind. Get ready now. Rise up into my world. Renew your definition. World so high, let me show and hear my declaration. No more ties. Off the ground and tap your feet. Look, stars are near when you feel the beat. We're bound for greater height. Oh, oh, oh. Take a leap into the place. Don't lose yourself in mundanity. Join my dream, it
すべてが共鳴する。
いや、息を止めなさい。
生産しましょう。
テスト。知識は尺度、真理を探り、誤謬を根絶する。
お薬の時間よ。
罪深い。
少しはわきまえろ。
ほんの気持ちよ。気にしないで。あ、長期間見据えるのが成功の秘訣。
れいてん。マイナスだ。
救い、裁きよ。
平気よ。元利ともどもね。
答えてみろ。れいてん。
はっ。
罪深い。
星々の反響。
失ってしまう。
テスト。マイナスだ。
Let me show and hear my declaration.
ได้เสียงนี้เลยนะ
นี่กูเอาเสียงออก stream เลยมาน้อง พี่พร้อมไฟ
อุ้ยบ้า
ตอนเนี้ยไลฟ์ไลฟ์กันอยู่สองโตเนี่ย
นิสัยไม่ดีเลย
เออแล้วก็อยู่สองสองหลักฐานค่าตัวละคุณหลักฐานค่าตัวแล้ว
นั่งอยู่สองโตไลฟ์อยู่สองโต
ไม่เป็นไรหรอกโอ้ยไม่คุ้มเลยว่ะเข้ามาก็โดนหั่น
น้องหนึ่ง
เนี่ยตอนนี้กำลังเบียร์เป็น VTuber กันอยู่
ค่าตัวแบบว่าเอาไปกันสองคน <chuckles> เสียใจว่ะเข้ามาก็โดนเลย
โดนโดนเดินโดนอะไรล่ะพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
โหก็เอาเสียงน้องออกแล้วน้องไม่ได้ค่าตัวเสียใจ
เอ้าเขาก็ต้องมีเก็บเงินย้อนหลังกันโน่
แล้วอยู่ดีเข้ามาเองอะนะแล้วหาค่าตัว
เอามายี่สิบ
เรียกค่าตัวแต่เข้ามาเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ได้ donate เดี๋ยวพี่คืนกำไรให้สองบาท
เอามายี่สิบ
อ้าว
ไม่มีอ่ะอันเนี้ย
ยี่สิบบาทแล้วเหรอ
ใช่ไม่มี
โอ้โหเมื่อกี้พี่จะกดสั่งไก่ทอดตีมือ
donate ไม่ถึง <laughs>
โอ้โดเนทไม่ถึงโดเนทให้พี่ชายเยอะๆนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือ donate จะถึงนะถ้าสมมติว่า donate สี่สิบอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าก็คือจะมียี่สิบเอาไหมสิบมีอาจจะส่งให้
คือ
อืม
คือพี่เชื่อป่ะ
今までどこにおったんじゃ。
หนูแม่งยังมีตังค์ไม่ถึงสิบบาทเลยนะ
なんで私を探す。ちょっと
<laughs> คือแบบพี่ก๊อฟในบัญชีกูมีอยู่ห้าบาท
寝ぼけてるならちゃんと起きてよね。ここはあんた
โอ้ยเขาบาทเห็น
เดี๋ยว
の部屋なんだから。
ไหมสงสารน้องหน่อย
เดี๋ยวพี่ได้ donate สักสองพันเดี๋ยวพี่พี่ donate ให้เราสักสามบาท
でしょ。
โอ้ย
หนูอันนั้นนั้นอันนั้นเงินหรือดอกเบี้ยคะพี่ <chuckles> ให้สามบาท
โอ
เบี้ย้
สามบาทมันก็เป็นเงินเป็นทองเนาะเคยได้ยินไหมจีนอ่ะจริงแพง
ไม่เคย
โอ้จบละเฮีย
อืม
<chuckles>
เฮียเรียกกูไม่
จบนะไม่ไม่เคยไม่
จริงแห่ง
เล่นต่อเลย
เคยได้ยินจบนะ
จริงแห่ง
จริงแพงลิงใหญ่อ่ะนั่งเรือสำเภาเข้าประเทศไทยเสือผือหมองใบนะ
โอ้โห ลิง ลิงใหญ่แค่ไหนอะลิงใหญ่แค่ไหน
ลิงลิงใหญ่เท่าไหนไม่รู้
<chuckles> ไม่ทันไม่ทันอันนี้เรียกไม่ทันนะทรงนี้
ได้ข่าวว่าเดดบายจะอัปเดตไอ้นี่มาเนี่ยอัปเดตไอ้ Five Nights Freddy มาตอนนี้เข้า beta test อยู่
จริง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 ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
ไม่นัดอ่ะ
ใช่ไหมแต่รออัปเดตก่อนเดี๋ยวไปเล่น
เธอผู้นาน จ้อง
พี่ค่อยไปเล่น
จริงหรือเปล่าพี่ที
โอ
เพลงเดี๋ยวรออัปเดตก่อนรออัปเดตนะรอมันเข้าเซิร์ฟจริงอะที่ไม่ใช่เซิร์ฟ
้
test ตอนนี้มันเข้าเซิร์ฟ
รอเออเออน้องยังไม่ลองเซิร์ฟเพจเลย
test
いち、に発お
เอ beta ยัง
อืม
見舞いして
ยังไม่ได้ลองเลยอยากลองเหมือน
記憶が戻るか
ใช่
กันแต่ว่าแบบ
試してあげてもいいの？
พยายามอดใจอยู่เพราะว่าอยากเห็นของจริงที่แบบมาแล้วอะไรเงี้ย
確か
แต่มีคน spoil มาว่าเสียง
あれは。
jump scare ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
อืม
โอเคคนดูผมตัดสินใจแล้ว
เขาบอกว่าใช้เสียง
な、
นึกว่าเข้ามาแล้วน่ะพี่วิโรจน์เล่นจะเล่นกัน
なんかダクトから音が聞こえて
คือ คนดูบอกอยากกินไก่ทอดใช่ไหมผมอยากกินอะไรที่เป็นข้าวนี่คนละครึ่งทางครับ
変なもの。それで見つけたよ。
ต้องเร่ง
ไก่ทอดไฟเดย์
ก็ข้าว
เร่ง
ครับผม
หน้าไก่ทอด
ไมค์ให้หน่อยไม่ค่อยได้ยิน
この子がいたの。
เออใช่เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะเนี่ยข้าวหน้าไก่ทอดซอสเกาหลีเนี่ย
อะไรวะอะอะไรไว้พลาด
ไม่มีอะไร
มัน
ฉันบอกว่าพอพอให้แกเร่งไมค์ให้หน่อย
วงจรปิดแป๊บ
พอพอจะเร่งไมค์ให้หน่อยได้ไหมไม่ค่อยได้ยินเมื่อกี้
อ้าวเหรอ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้
โหโห
โอ้
เฮ้ยทำเสียงเมื่อกี้นี้มันจะดีนะเพื่อน
พี่
ทำไมอ่ะ
มันจะเฟี้ยวนะเมื่อกี้
พี่จ๋าไม่ไหวแล้ว
ก็กูใส่อีตัวคุมไมค์อันนั้นแหละทำให้พวกมึงไม่ได้ยินเสียงกูกันเนี่ย
อ๋อเอ้ยอันนี้คลีนกว่า อันนี้คลีนกว่าอย่าใส่เลย
อันนี้ก็อันนี้อันนี้คือใส่อยู่
โอเค
แล้วอันอันไหนไม่ใส่
พี่ก๊อตเรียกรัวเลยทำอะไร
อันนี้คือไม่ใส่
เพื่อไม่มี
อ๋อเออมันมันย่านมันคมกว่านะ
คุม
ใส่ก็ได้
ที่ใส่ไว้เพราะว่าเสียงแอร์มันดัง
อ๋องั้นก็ใส่ไป
แต่คนดูสรุปโอเคไหมคนละครึ่งทางนี่แหละ
ของของพี่ทีนี่คนคนดูไม่ได้ยินพวกหนูใช่ไหม
ได้ยินครับร้อยเปอร์เซ็นต์
馴染み深かった生活に別れを
แหม่บ้าว่าไปเนี่ยชื่นใจเชียวอะไรนะ
ได้ยินหมดทุกอย่างอะทำอะไรได้ยินหมดอะ
คนดูของสุดหล่อเท่าไหร่คะตอนนี้เออ
มีไม่เยอะฮะไม่ขึ้นฟี
ต้องการกระเทยในชีวิตหรือยังคะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
พอจะ support กระเทยคนนี้ได้ไหมคะ
แล้วจะบูทไหมทำไมเนี่ย
ช่วย support กระเทยคนนี้หน่อยจ้า
อ๋อแล้วบูทเหรอ
ไหมคะ ใครบูธอ่ะพี่พี่พี่กอ
ไม่รู้ฮะไม่ใช่ผม
ไม่น่าจะ
ฮาฟูใส่หู
รบกวน support กะหรี่คนนี้ได้นะโอ๊ย
กูเบา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โทษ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 
โอ้ยบอกแล้ว
เอ้ยค่ะเดี๋ยวนี้หัดกินดึกเฮ้ยสามทุ่มเองไม่ดึก
อย่าพิ่ง
ช่วย
ของผมคือหลังเที่ยงคืน
ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ช่วย
โอ้ย
support
ไม่ดึกไม่ดึกไม่
ฉันอุตส่าห์ปนเปื้อให้เธอขนาดนี้
ดึก
ปนเปื้อ
จะมาบอกว่าดึกได้ยังไง
ให้เราคิวอ่ะรออยู่เพลงเนี้ย
เดี๋ยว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 เมื่อไหร่มึงจัดเพลงมาให้เรา เดี๋ยวพี่ทองพี่ทองพี่
คิดได้ว่าต้องสุภาพไง
ไม่ทันแล้วตลกอะ
เดี๋ยวนะ
แบบ
ไม่มีอะไรเลยอะ
อืม
โอเค ผมมาสั่งน้ำเพิ่มแล้วกันนะครับ สั่งน้ำเพิ่มเดี๋ยวเพิ่มมันก็จะ
อันอันนี้พี่ทีเล่นอะไรอยู่อะ
เล่น Roblox ครับเล่น Roblox อยู่เดี๋ยวจะไป Minecraft แล้วตอนนี้รอเพื่อนอยู่เพื่อนยังไม่มาเลยเพื่อนจะไป Minecraft อยู่
มาลุ้นกันว่า ไอ้วินจะไปเซิร์ฟแกหรือจะเซิร์ฟเรา
<laughs> เออ เออหายไปไหนวะ
มันไม่รู้เว้ยว่าแกมาวัน
หายอ่ะ
แล้วเมื่อคืนสร้างเซิร์ฟกันใหม่สดๆเลยเมื่อคืนอ่ะ
ไงเมื่อวานผมนอนผมง่วง
เลยมั้ง
ผมไม่ไหวผมนอนครับ
อืม
เอ้ยแมวร้องโทษทีนะลูกพอยังไม่ได้ทำงานอะยังมาเก็บมาเลี้ยงไม่ได้
ยังไว้ด้วยตา เพียงจดจำ กันไว้เรื่องนาน แป๊บนึงนะ
แล้ววันทุกคนน็อกหมดใช่ไหมน็อกหมดเลย ถือไม่เป็นไรอะถือว่าพักผ่อน
อ่า
พักผ่อนการดูแล้วก็พักผ่อนการ live stream
เอาไม่เดินได้ไหมคะ หูฟัง
ไม่มีเลยวะไม่มีเอฟเฟกต์นั้นเลยอะ
ทำไมเราอัดเพลงเหมือนแบบใน Smule ไม่ได้วะอยากให้โปรแกรมทุกโปรแกรมเป็นเหมือนใน Smule ใช่ไหม
หากดวงใจนี้ยัง
ยังไงนะ
คำสาป
อุ๊ย
ฮะ
รบกวนไม่มักง่ายนะครับฟู่
เอาเอาอีกค่ะพี่ทีร้องอีกได้ไหมคะ
อุ้ยเสียงหล่อจังเลย
ฮะ
เสียงใครอ่ะ
อ่ะ
พี่ทีเสียงหล่อจังเลยอะค่ะ
จริงอ่ะจริงอ่ะเสียงหล่อมากเลยอ่ะ
โอ้ยอีนี่ออกไป
ออกไป
<laughs>
เฮ้ยเสียงจะแล่นวะ
หมายถึงคนไหนคนไหน <laughs> คนไหนไหน
สักพักหนึ่ง ครูบอกว่าทั้งคู่อะรู้เรื่องกันนะ
<laughs>
เอ้ยพี่ไม่ได้พูดนะนี่
เฮ้ย
เฮ้ยไม่แค่บอกเฉย
พี่ไม่มีลุยวิตตอง
เขานัวเราเราต้องนัว
ไม่ไม่
จัดการลูก
นี่ตานี่กองตอง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่มีบัฟเลยอะดูดิบัฟมันไม่ขึ้นสวนเลย
ทำไม
ไม่มีบัฟบอกก็มาดิโนแล้วใครกลัวที่ไหนเลยเออแค่นี้มันก็โตเอง
ทำไมพี่ทีต้องใจร้ายกับพวกหนู ทำไมพี่ทีต้องใจร้ายกับกระเท
เงียบเงียบดิเงียบเงียบดิเงียบเงียบดิ
เฮ้ยขอโทษครับ
ยอย่างพวกหนูด้วย
ฮะ
ปวดหัวเลยฮะ
ปวดหัวเลยเหรอ
แต่ละคน
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่ต้องพูดเราอะไม่ต้องพูดแต่ละคนน่ะนับตัวเองเข้าไปด้วยเร็ว
ตัวดีเลย ตัวดีเลย
อ๋อโอเค อะไรขอ
ไม่มีอ่ะ
<laughs>
โอ้ย อะไร
น่ากลัวครับพี่น่ากลัวครับพี่
อืม
พี่น่ากลัวจังเลย
อะไรขอ
สัก
ครับพี่
ผมก็ดูพี่ผมก็ดู
นาที แห่งชีวิตนี้ฉันไม่ก่อน
เฮ้ยน้องหยุดดีน้อง
ฉันคอย
น้องลำซิ่ง
แปดลงมา
ปัด
อะน้อง
ก่อนครับ
เป่าผู้คน
น้องหยุดลำซิ่งดิน้อง
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ผมไม่ได้
จากพ้นจากทรมาน
ขอโทษครับพี่
เฮ้ยต้องต้องเสียงแบบใช้ใช้เสียงแบบพูดไปกรีดไปแบบเฮ้ยอยู่ตรงกระปี้อยู่ตรงกระปี้
แต่ ฉันเอง กลับอ้างว้างผ่านมาชั่วกาล
โคตรเหนื่อยอะ
นี่เขามีสมาธิจัดอะไรนะ
ดวงใจ นี้ยังสะท้าน
มันเหนื่อย <laughs> จำสิ่งเงี้ย
อีกนานต่อไปเท่าไร อีกหนึ่ง
เฮ้ยเอา
ปรารถนาที่เกิดจะไขว่คว้าได้เพียง จงอยู่ใต้เธอ ลา
どうやらルカちゃんじゃ。
อาจจะลองวิญญาณจะลอย มนทินเรานั้นให้อันตรธาน
ไม่ดีกว่าตีไม่
อุ้ยเนี่ยได้แล้ว
ただ、
คั้นน้ำผึ้งมาเลยลูก
今の車両数があまり多くなくてな。客室
คั้นมาเลยคั้นมาเลย
กำลังเพลิน
車両はよん部屋しかないんだ。
พี่หยุดร้องทำไมคะ
俺はどこでも構わない。
นะ เนี่ยให้ข้าวผัดร้องต่อก๊อฟจะไปเพื่อน
พี่หยุดร้องทำไมคะพี่ที
ร้องอะไรถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้
เฮ้ย แปลกๆอะ
เงียบไปเงียบไปเงียบไปเราอะเงียบไป
อะไรสักอย่าง
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
<laughs>
ขอโทษ
คน
อะไรวะเนี่ย
คนนั้นเงียบไป
เฮ้ย อะไรวะน้อง ดีนะข้างหลังเมียโลเพอยู่
เมียโลเพเมียโลเพ
หลุด
ฮะ
ยังชอบเลย
โทษโทษนะ
ฮะ
อันแรกก็ไม่รู้เรื่องแล้ว อันที่สองพี่อย่าพึ่งพี่ตองพี่อย่าพึ่งพี่ช่วยอันแรกก่อน กำลังตั้งใจฟังอะไรวะ ไม่ได้สักคำเลยที่พูดมาเมื่อกี้ขอขอใหม่นะมาขอใหม่
รบกวนไม่บัฟนะครับน้อง
ไม่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อ๋อ
เออถ้าตองไม่เหมือนเดิมเอ้ยถ้าคาสกุไม่เหมือนเดิม ถ้าตองยังไม่มา
พี่ตองพี่เกาหาพี่ไม่เหมือนเดิม ก็หาพี่เป็นปกติ
ย้ำสองรอบสามล้านจ่ายค่าปรับมาเดิม
เอ้ยลงลง stream เลยลง stream เลยลง stream แล้วลบทิ้งเลย
เออเงย ชื่อหลุดเป็นบ้านเล่นเลยตอนเนี้ย
เออ ได้เอา
เก็บกันมาตั้งนานนะ
เอาเสียง
เก็บกันมาเป็นเดือน หายหมดเลย
ไม่เป็นไรเรา live นี้เราก็อาจจะลบทิ้ง
ก่อนลบคนดูนั่งดู
อ้าว
ฮะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
ก่อนลบคนลบอะไรคนดูนั่งดูแล้วก็หายไปอ่ะ
ようこそ
อ๋อคนดูนั่งดู
親愛なる七死人さん。
อ๋อ
おや
สิบหมื่นสิบหมื่น
皆さん嬉しそうな顔をされておりますが、何か良いことでも起きたのでしょうか。
โอ้คุณดูหน้าตาเบิกบานมาเชียว ไม่ทราบว่าก่อนออกจากบ้านที่สูบกัญชามาหรือเปล่าครับ
パーティータイムがそれで
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
หายแล้ว
パーティーの
โดนแบนแน่นอนเลย ไว้เจอกันนะครับผมแอปแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม เดี๋ยวเตรียมตัวดูประกาศด้วยด้วยนะ เดี๋ยว
แต่เอาจริงๆอะ
เจอกันในแอปแดงนะครับ
จริงๆอะแอปแดงอะดูเสี่ยงกว่าอีกนะ
แต่แอปแดงไม่โดนนะ
ไม่ไม่ไม่คือคือคำเมื่อกี้เนี้ยคือเคยเคยโดน
แอปแดงไม่เคยโดน ใช่
TikTok โดนมาแล้วไงตอนเนี้ย
เช่น
เคยโดนมาแล้วรอบหนึ่งไอ้ไอ้เรื่องพูดกันกันเนี่ยแหละ
ไข่
แล้วก็ไอ้
หญ้าเขียว
ไอ้นั่นแหละไอ้ไข่สีชมพูอะอันนั้นก็โดนไปเรียบร้อยแล้ว
เออ
ไข่สีชมพูคืออะไรวะ
เอออย่าไปพูดถึงมัน ไข่สีชมพูไส้สีดำอย่าไปพูดถึงมัน
นะ
代謝効率など
ไม่ใช่อย่าพูดชื่อมันเลยขาดเลยเคยบินมา
เพราะเพราะว่านั่งคุยกันเรื่องนี้แหละ stream ไอทีมันระบินไปไปอาทิตย์หนึ่ง
คำถามคือพี่คุยยังไงมันถึงไปโผล่เรื่องนั้นวะ
ไม่รู้กำลังหิวอารมณ์หิว
แค่วิเคราะห์ไงก็ก็แค่วิเคราะห์เฉย
นึกคืนกะเพราแล้วอยากกินไข่ใส่สีชมพูอ่ะ เท่านั้นแหละบินเลย
โคตรน่ากลัวเลย
เออ เท่านั้นแหละบินเลย
ほら
ก็งงว่าอ้าว
เออ
บินเพราะเรื่องนี้เหรอวะ
ๆนึกคืมกันนึกคืมอ่ะรู้จักคำว่านึกคืมไหม
เออจังหวะนึกคืออยากกินกะเพราพูดไปพูดมาเอ้าบินหมดเลย
เออ ดีนะไอ้ไอ้ข้าวผัดมันปิดไลฟ์ตีมทันไงก็คือคือแบบกำลังเอื้อระเหยไงกำลังแบบที่
พี่ลงก่อนแล้วไงพี่ก็แบบเออจังหวะกำลังแบบคุยเล่นกับฝั่งนู้น
ร้อยเลย
ฝั่งเจ้าเจ้าโตะ
แล้วก็บินคนเดียวเลย
เออโตะเลยบินไปคนเดียวพี่รอด
ไม่นะ
ยังปั่นเลยแม่งเอ้ย
この上の階には
ยังยังโอ้ยไม่ได้พูดแล้วไม่ได้พูดแล้ว คนดูเตือนแล้วเนี่ยคนดูเตือนแล้วเนี่ย
เออ
もしかしてフクロウがカンパニーからの採用通知書を持ってきてくれたりする展開なのかな。
ฮะอะไร
พี่ตอง live จอ
แท็กอัดเพลงมันโดนล็อกอีกแล้วอะ
ไหนพี่
แวร์
ตรงไหนที่โดนล็อก
อ่ะ
ปึ้งโดนล็อกละ
เอ๊ะ
Why อ่ะ
หืมอะไรเหรอ
Why โดนล็อก
พี่ไปตั้ง พี่ไปตั้งอะไรให้มันได้แค่ตรงนั้นหรือเปล่า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูไม่ได้ดูไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนโดน spoil งาน
ดูได้ไม่ได้เปิดเสียง
อ่าโอเคฮะ
ไหนไหนร้องใหม่ดิ
อ่ะมีเสียงนะเมื่อกี้แต่ว่า
อืมใน record ยาวๆเลย
ก็ record แล้วจนจบประโยคเพลงเลยมันไม่ได้เนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่จะได้ดูจะได้ดูอาการ
ให้หมอดูหน่อยสิครับ
ตรงไหนเอ่ยที่ว่าโดนล็อก
อ้าว
น่าถึงตรงเมื่อกี้เหรอพี่ตองหรือว่าอ้าวโดนเกรียน
ไม่ได้เห็นปะทั้งแท็กยาวๆเลยอ่ะ
อ๋อ
ทำไมมันลากลากออกไม่ได้เหรอ
อ่า
เออลบ track แล้วใส่ใหม่ไป
แก้ปัญหาแบบชาวบ้านสัส
เออ insert track ใหม่แล้วก็ลบ track เก่าออก แล้วค่อยอัดเอาเอา track ใหม่อัด
ลบยังไงอ่ะ
คลิกขวาแล้วก็ delete เลย
ๆอุ้ย
อ่ะแล้วค่อยคลิกขวาแล้ว insert ใหม่
เฮ้ย
จะเกิดเรื่องอะไรบางอย่าง
อุ้ยจู่ๆมันหุยแล้วมันออกไปมันน่าจะมีเรื่อง ไม่เป็นไร
เออน่าจะมีเรื่องชัวร์
คลิกขวาแล้ว insert เลย
เรื่องซะอยากใส่ใจเลยอะ
เออเนี่ยพอเสร็จแล้วใช่ป่ะเซตจุดเซตจุดบน track นี้ด้วย
นี่คืออะไรวะเนี่ยเก็บได้เก็บได้แต่น่าจะ
อย่าลืมเซตจุดนะ
ใส่ไม่ได้นะใช้ไม่ได้
จุดจุด record อ่ะจุด record อ่ะเอาไว้อัดเพลงอ่ะอ่าแล้วก็อัดตรงนี้แหละแล้วค่อยโยกไปที่
ไหนว่าไหนอ่ะไม่มีเหรอไม่มีไหนมี buff เลยโอ้เสียดายผมจะเล่นโบบาเลยตอนเนี้ยดิสโก้บาร์เลย buff ดิสโก้เนี่ย
いくら広いとはいえ
นั้นโกไม่เกี่ยว
เอ้ยในที่สุด
ช็อกช็อก
ในที่สุด Honkai Star Rail ก็มีห้องส่วนตัวเป็นของตัวเองสักที
อืม
一番広いって
รู้จักกับเกมอะไร
อ่ะจบแล้ว
แต่เคยได้ยินชื่อผ่านอยู่
Honkai Star Rail
มันเหมือนเกนชินนะวะ
週末中なんか
อื
隅っこの段ボールの中で丸まって
มไม่เหมือนกราฟิกคนละสไตล์
ไม่เหมือนเหรอ
寝ることしかできないって。
รู้สึกชอบกราฟิกของ Honkai มากกว่าเนื้อเรื่อง
อ๋อ
Honkai ก็ก็ค่อนข้างที่จะ ดี เกนชินเหมือนเพิ่งจะตะล่อมตะล่อมเนื้อเรื่องหลักเข้ามาเมื่อ patch นี้เอง patch ที่อเบลโดชุบชุบชุบชีวิตคนอะ ชุบชีวิตมังกรโง่อะ เพิ่งจะตะล่อมตะล่อมเข้าเนื้อเรื่องหลักเมื่อเมื่อไอ้นี่ ส่วนก่อนหน้านี้ก็คือแบบอะไรก็ไม่รู้ออกทะเลเละเทะไปหมด
二人ともまさかそういうのをペットにしたいと考えてはおらんだろう。
เออก็ให้เขาหน่อย
โหให้ซะนานเชียว
<laughs>
ไม่ให้กี่ patch แล้วก็ไม่รู้นะให้เป็นสิบ
この部屋
patch นะ
今は確かに
ตั้งแต่
えっと
จะเข้าเนื้อเรื่องตะล่อมตะล่อมตั้งแต่สองจุดกว่าๆจนตอนนี้แม่งเพิ่งเพิ่งจะ patch ห้าจุดหกอ่ะ
ごちゃっとしてるけど、みんなの部屋だって最初はこんな感じだったよ。
ห้าจุดหกเพิ่งจะกลับมา
โอกาสเขาจะแก้ตัวเพื่อน
ว่าให้โอกาสจนกูไม่อยากให้แล้วมัน
เฮ้ย
<laughs> แต่ก็เติมไปตั้งเยอะทำไงได้
เออไม่มีทำแล้วน่าจะทำใจนะ
今のうちの部屋って
いくつかの生活必需品のせい
จริง
か
にじゅっこ以上の
もちろん。じゃ
と、とにかく同じ鉄を
ไปเพลงนี้มันก็แย่เหมือนกันนะเนี่ย
次に
โคตรแย่เลยนะเพลงมันอะ
段ボールの中でね。あれ？
สลักจิตเนี่ย
ใช่ไหม
そう
ยังแอบนัด
ともこれで私は請求熱心に
พบเธอกับเธออะทุกคืนในฝันอะ
เออ เอาทำไมอ่ะ
今日はここまでにしよう。
เอา แล้วอะสมมุตินะสมมุติว่าคนนั้นมีแฟนแล้วอะแล้วมันและไอ้คนหนึ่งมันดันฟังเพลงเนี้ย
จะไปแคร์ทำไม
ไอ้คนที่ชอบคนนั้นอะ
あんたの先走り癖
จะไปแคร์ทำไมเขาเป็นพนักงาน full time เรามันแค่พาร์ทไทม์
どうしようもないレベルじゃん。
เฮ้ย
เราแค่ผ่านมาตอนเธอเหงาส่วนเขาอะอยู่กับเธอตลอดเวลา
แปลกวะ
you know
โอ้ย เศร้าเฉย ไม่สนครับผมจะกินแค่นั้นแหละ
เศร้าเลยมั้ย
もう何回じゃがまあ
จริง
ดูเพื่อกินข้าวนั่นแหละ
何
だから今日はそ
เล่น
ほれ初期資金をよ。
แต่ว่าของกินอร่อยอร่อยฮะ
ไปไป
เฮ้ยสวัสดีครับพี่เอก
เดี๋ยวพี่
行動で示しなよ。
เฮ้ยสวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับ
今日は絶対にベッドの用意を
รอตอนนี้รอ
เฮ้ย
終わらせるからね。
เอิร์กครับพี่รอเอิร์กรอเอิร์ก
เออเออยังไม่มาอีกเหรอ
ยังไม่มาครับยังไม่มาเลย หายไปไหนนะพี่เอิร์กเนี่ย
โอเคได้เวลา
เธอคิดถึงกัน
ได้เวลาตกแต่งต้องห้องให้สวยงาม
มันไม่ใช่ทุกเวลาที่อยากเจอ
แต่เกมนี้บอกเลยว่ากราฟิกสวยมากเฮ้ยเฮ้ย Discord เปลี่ยนเปลี่ยนการแชร์จอแล้วเหรอเนี่ย
มันก็เปลี่ยนสภาพกันใหญ่นะแพ้วะเป็นมานานเนี่ย
เฮ้ยของนี้เพิ่งอัปเดต
อ๋อเพิ่งอัปเดต
เออ เนี่ยพอแชร์จอปุ๊บมันจะมีแบบตารางสี่ช่องขึ้นกลางหน้าจอเลย แล้วก็แบบให้เปลี่ยนตรงหัวข้างบนนะ
ใช่ใช่ใช่
เออของนี้เพิ่งอัปเดตทำไมคนอื่นเขาได้ก่อนวะ
อ๋อ ผมก็ไม่รู้ฮะ แล้วผมมีในโตหรือเปล่ามันให้เลยให้สิทธิพิเศษอะ
น่าจะใช่เอ้ย
เพราะในโตจนกันตอนนี้หมดไปแล้ว เอาก่อนไม่ขออะไรมากครับ ขอเงินเดือนขั้นต่ำสักสามหมื่นสอง
อืมถ้าจะขนาดนี้
よし、
<laughs> เดี๋ยวผมจะสมัครในโตสักปีหนึ่งเลยฮะ
大成功。これは嬉しいぞ。この部屋。
この子にとっては小さ。あれ、枕が足りないみたい。
สมัครเป็นรายปีเลยอะเงินเดือนเดือนแรกเลยอะ
いくら暖房。うん。
ไอโตปีหนึ่ง
今夜は我慢。
それはダメだよ。
Netflix ปีหนึ่ง YouTube ปีหนึ่ง
そうやって伸ばす。
เออ
เวนน้องวันนี้ลิโตะมาเล่นเซิร์ฟไหน
เรียกว่าซื้อความสุข
<laughs> とりあえず、
ได้หมด
เออผมมานะ ยังไงครับยังไงครับ
เอ้ย เกมเกมต้นไม้ง่อยๆ
どれどれ。この枕があんたの
อัปเดตเลยมาครับน้อง
อะไรอะอะไรอะ
ベッドにマッチしてるか
อัปเดตผึ้ง
อ่ะ
鑑定。
อัปเดตไอ้นี่น้ำผึ้งรับน้ำผึ้ง
ทำไม อ๋อทำไมอะอ๋อไม่ง่อยนะเกมนั้นง่อยกว่าเยอะเลย
เกมง่อยๆอัปเดตอะไรมาครับ
คือแบบคนเล่นเกือบสิบล้านนะครับง่ายๆเลยอ่ะตอนนี้คนเล่นเท่าไหร่นะดูซิดูซิ
เออ ง่ายๆเออ หลักหมื่นหรือเปล่า
บอกว่าง่อยอ่ะ
<chuckles>
จริงเผื่อมาเล่นแบบนี้หมดแล้วเนี่ย
บั๊กหรือเปล่าสิบ
เออ
โอ้
ล้านอะไรบั๊กหรือเปล่ามั่วแล้ว
หลังจากที่อัปเดตแล้วโอ้โหสี่ล้านเจ็ดเลยครับพี่สี่ล้านเจ็ดอ่ะ
เออดูได้ครับดูได้เลยครับดูได้เลยนะ
お疲れ様じゃった。
จริง
แล้วจะขิงกันทำเฮียอะไร
แบบนั้นคืออะไรอ่ะ
くれるんじゃぞ。
สุดท้ายก็เล่นกันสองเกมเนี่ยฮะ
เออเขาไม่เล่นไงเขาไม่เล่นนะกูก็
เออเขาไม่เล่นเขาไม่เล่น
กูเล่นอยู่อ่ะ
เออ เล่นอะไรอะมึงเล่นอะไร
เล่นกระจูปันเข้าเสาไฟ
อะไรนะ
ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
มึงชอบโดนด่าเนาะไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs>
ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
คือโตแม่งบินแล้วมั้งนะเมื่อกี้นะไอ้คำเมื่อกี้นะ
<laughs>
เดี๋ยวกูลง live stream กูก่อน
เออกูไม่เหลือแล้ว
เออกูลง live stream ก่อน
ไอ้เพื่อนเรามีอะไรให้ดูไหมเพื่อนที่